เฮ้ย แหวนของพวกคุณสองคนนี่เหมือนกันเลยนะคะ
อุ๊ย เราสองคนนี่วาสนาเหมือนกันจริงๆเลยนะคะ ขนาดแหวนยังเหมือนกันเลย
บังเอิญจังเลยนะคะ แหวนวงนี้สามีฉันเป็นคนซื้อให้นะคะ ส่วนของคุณสามีคุณก็คงซื้อให้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ สามีคนอื่น ซื้อให้ต่างหาก ฉันก็แค่ล้อเล่นนะคะ ความจริงแล้ว ยังไม่มีสามีหรอกค่ะ ว่าแต่งานเลี้ยงบริษัทของคุณอีฟเนี่ย ต้องจัดใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอคะ
แหมเธอ สำหรับคนอีฟแล้วเนี่ยงานแค่เนี้ยถือว่างานเล็กจ้ะ
โอ้โห คุณอีฟนี่โชคดีจริงๆเลยนะคะ ที่ได้สามีรวย ฉันอยากได้บ้างจัง
นี่ คุณหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่า ฉันอยากได้สามีรวยๆ แบบคุณก๊อฟยังไงล่ะคะ
คุยอะไรกันอยู่ครับสาวๆ
สวัสดีค่ะบอส งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
พี่ก๊อฟคะ หนูว่าพนักงานใหม่ของพี่คนนี้อ่ะเขาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะคะ
ไม่หรอกอีฟ เขาก็แค่ อยากเข้ามาทักทายอีฟเฉยๆแหละ งั้นเดี๋ยว พี่ขอตัวไปทักทายลูกค้าพี่ก่อนนะ
ค่ะ พาเมล่า
ค่ะ
เธอคิดว่าพนักงานคนใหม่คนนั้นอะ ดูน่าไว้ใจไหม
ไม่น่าไว้ใจนะคะ ฉันเห็นบอสกับเขาเนี่ยสนิทสนมกันมากเลยนะคะ สนิทแบบ เกินเลยเลยอะค่ะ
อัน คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ทำไมคะ หนูก็แค่ทักทายคุณอีฟตามมารยาท ทำไม คุณกลัวคนอื่นรู้เหรอคะ คุณอย่าลืมสิ ว่าหนูก็เป็นเมียคุณเหมือนกัน
อัน นี่เธออยากลองดีกับพี่ใช่ไหม
หนูเจ็บนะ คอยดูนะ ฉันจะเอาทุกอย่างมาเป็นของฉันให้ได้
พี่ก๊อฟ
อีฟ ทำไมมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงพี่บ้างอะ พี่ตกใจหมดแล้วเนี่ย แล้วนี่ อีฟมาหาพี่ ทำไมไม่โทรมาก่อนอะ
ต้องโทรมาบอกก่อน พี่จะได้มีเวลาเอาชูไปซ่อนใช่ไหมคะ
อีฟ อีฟพูดบ้าอะไรของอีฟเนี่ย ชูที่ไหน ไม่มี
หนูก็แค่ล้อเล่นเอง คิดถึงก็เลยแวะมาหา นี่พี่ก๊อฟงานยุ่งใช่ไหมคะ งั้นหนูไม่กลัวละ ไปแล้วนะ
อืม นึกว่าจะรู้ซะอีก อัน ตอนนี้เมียพี่เริ่มสงสัยแล้วนะ ว่าพี่แอบมีชู้ อันทำอะไรเนี่ย ก็อย่าให้เมียพี่สงสัยหรือจับได้นะ โอเคไหม
หนูรู้ค่ะ หนูก็ไม่ได้บอกใครซะหน่อย คุณก๊อฟวางใจได้เลยนะคะ อะไรที่ทำให้คุณก๊อฟไม่สบายใจ หนูไม่ทำหรอกค่ะ หนูไม่สร้างปัญหาให้คุณก๊อฟหรอกค่ะ คุณก๊อฟไม่ต้องคิดมากนะคะ คุณก๊อฟก็แค่ทำหน้าที่ดูแลเมียเรื่องคลอดลูก ส่วนหนู ก็จะคอยดูแล และทำให้คุณก๊อฟมีความสุขเองค่ะ ดีไหมคะ
ดี ดีมากเลยจ้ะอัน งั้นเดี๋ยว พี่ขอตัวก่อนนะ
ค่ะ คิดเหรอ ว่าฉันจะยอมเป็นเมียน้อยตลอดไป ไม่มีทาง คนอย่างฉัน ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น
เธอมาหาใคร เข้าไปในบ้านก่อนสิ เธอมาบ้านฉันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คุณอีฟคะ ฉันท้อง
เธอท้อง แล้วมาบอกฉันทำไม
ฉันท้องลูกของคุณก๊อฟค่ะ แต่ได้ข่าวว่า คุณอีฟท้องไม่ได้นี่คะ แต่ว่าตอนนี้เด็กในท้องคือลูกของคุณก๊อฟ เพราะฉะนั้น ฉันก็ต้องได้ขึ้นแท่นตำแหน่งเมียหลวงแทนคุณอีฟ ถูกไหมคะ และฉันก็ต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ส่วนคุณอีฟ เก็บข้าวของออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ
เธอจะบ้าเหรอ ฉันกับพี่ก๊อฟเราแต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย อยู่ดีๆจะให้ฉันออกจากบ้านหลังนี้ เป็นไปไม่ได้หรอก เธออยากอยู่ที่นี่มากใช่ไหม ได้ งั้นเธอก็กลับไปเก็บข้าวของ แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ได้เลย ฉันจะรอดู ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ได้นานสักแค่ไหน
ค่ะ งั้นเรามารอดูกัน